คือมาเป็นประธานด้วยใช่ไหมเป็น
คือพี่เอถือว่าเป็นเจ้าภาพตั้งแต่ที่เราทำพิธี ร่วมไว้อาลัยอะค่ะ แล้วก็วันนี้ จากที่ทุกคนได้ทราบที่พี่เอบอกว่าพี่เอจะเป็นเจ้าภาพตั้งแต่วันงานไว้อาลัยจนถึงงานเผาอะไรเนี้ยค่ะ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะ พี่เอก็รอว่าเมื่อไหร่จะได้ทำหน้าที่ ได้ครบสมบูรณ์แบบ วันนี้ก็
ค่ะ
ได้มาทำหน้าที่ครบแล้วอะ
ก็คือดูแลทั้งรายละเอียดต่างๆเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆพี่เอดูแลหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ก็เหมือนที่บอกตั้งแต่ตอนต้นเลยครับ ทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างคะแบบ
ยินดีเลย
ความรู้สึกจะได้ส่งน้อง
ได้ส่งน้อง
คือเราใช้ความรักเป็นตัวนำทาง คือพี่เอใช้ความรักน้องโมเป็นตัวนำทางอย่างเนี้ยค่ะ ก็คือพี่เอจะคิดถึงแต่น้องโม แล้วก็คิดถึงความรักที่พี่เอมีให้น้องโมอย่างเดียวอย่างเนี้ยค่ะ พี่จะไม่มองเรื่องอื่นเลย มองแค่เรื่องความรักที่พี่เอมองให้น้องโมอย่างเดียว แล้วพี่เอก็จะทำหน้าที่พี่เอให้สมบูรณ์แบบในวันนี้คือจะส่งน้องแบบ
ค่ะ
เสร็จสมบูรณ์ครับ
ที่ผ่านมา3 เดือนพี่เอเป็นคนที่ไม่ได้พูดเรื่องคดีเลยหลายคนก็แบบว่าเป็นแบบพี่ที่ให้ใจน้องจริงๆพี่เอรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ ครับ คือที่ไม่พูด คือเราก็รักน้อง เราก็คิดถึงน้องทุกวันอย่างเนี้ยค่ะ ก็เหมือนกับทุกคนที่คอยติดตามข่าวเหมือนกัน พี่เอก็เป็นเหมือนกับทุกๆคนอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้พี่อ้ำไม่ได้มาใช่ไหมคะติด
ค่ะพี่อ้ำติดงานค่ะค่ะค่ะ ก็ส่งพี่เอมาเป็นตัวแทนก็คือเหมือนกับร่วมกันตั้งแต่ที่แสดงเจตนารมณ์ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเราจะเป็นเจ้าภาพตั้งแต่งานที่ร่วมไว้อาลัยเมื่อ3 เดือนที่แล้ว แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าจะฌาปนกิจตั้งแต่ ตอนเมื่อ3 เดือนที่แล้วแล้ว แล้วก็ด้วยสถานการณ์หลาย ๆ อย่างทำให้ยืดเยื้อมาจนถึงตอนนี้ แล้ววันนี้พี่เอก็ได้มาทำหน้าที่ตัวเองได้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะส่วนหนึ่งแล้ว
จริงๆได้บอกโมยังไงบ้างไหมคะแบบระลึกถึงยังไงบ้าง
คิดถึงระลึกถึงตลอดเลยเนี่ยค่ะระลึกถึงตลอดเลยเนี่ยค่ะ
ส่วนหนึ่งหลายคนชื่นชมที่พี่เอกับเพื่อนๆแม่ทั้งหลายให้ความเอ็นดูพี่เบิร์ตอะค่ะด้วยอะไรเงี้ยได้พูดคุยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณเนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนทำหน้าที่เหมือนกับว่า คือพี่เอจะคิดอยู่เสมอว่า เหมือนน้องโมยังอยู่กับพี่เอเนี่ยค่ะ สิ่งที่พี่เอทำอะไรไป พี่เอก็จะคิดอยู่เสมอว่าน้องโมยืนอยู่ข้างๆอย่างเนี้ยค่ะ ถ้าน้องโมยืนอยู่ข้างๆน้องโมคงอยากให้พี่เอไปพูดคุยกับพี่เบิร์ตแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบ พี่เอก็จะทำหน้าที่ที่พี่เอรู้สึกว่ามีน้องโมยืนอยู่ข้างๆอย่างเนี้ยค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าน้องโมไม่อยู่แล้ว พี่เอจะทำให้เหมือนกับว่าน้องโมยืนดูอยู่อย่างเนี้ยค่ะ
ที่ผ่านมามีโอกาสได้คุยกับเบิร์ดไหมคะ
อย่างเช่นวันเกิดพี่ออสเนี่ยค่ะ
วันเกิด
ที่เชียงใหม่อย่างเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
พี่ออสมาด้วยก็ได้ค่ะ
พี่ ค่ะพี่ออสค่ะเชิญเลยค่ะพี่ออสค่ะพี่ออสก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รัก
เจ็บปะ
ดูแล
น้องโมมาก แล้วก็ดูแลทั้งน้องโม
ค่ะ
แล้วก็น้องเบิร์ตตอนที่น้องโมยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็ยังมีเจตนารมณ์เดิมนะพี่ออสนะเราก็รักน้องทั้งคู่เหมือนเดิมอย่างเนี้ย
เหมือนวันนั้นเบิร์ดก็คือเหมือนทำแทนโมที่เคยทำให้ทุกปีใช่ไหมคะ
ด้วยมาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ครับ
พอเห็นบรรยากาศวันนั้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่เอ
ให้พี่ออสพูดความรู้สึกดี
วันเกิด
ค่ะ
กว่าครับ
เหรอก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นพี่ก็เซอร์ไพรส์พี่ก็ไม่ทราบว่าเบิร์ตจะไปแล้วก็
ครับ
มันก็ไม่รู้ มันบรรยายไม่ถูกเนาะเราทุกปีอะน้องโมก็จะไปมาหากันตลอดวันเกิดพี่ก็จะไปทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็
พี่เบิร์ดเขาบอกว่าเขาไปทำหน้าที่แทนโม
เอออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะเขาบอกเขาทำหน้าที่แทนโมแล้วอะไรประมาณนั้น
มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนี้ก็
นะครับ ก็ประมาณนั้น
ซึ้ง
จริงๆยังห่วงเบิร์ดยังไงไหมคะ
ซึ้ง
เพราะว่าเขาก็หนักสำหรับเบิร์ด
คือจริงๆน้องเบิร์ดเองก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีมากเลยอะค่ะพี่เอว่า
มากๆใช่
เหมือนกับพวกเราเข้าไปอะเราก็ยังไม่รู้ว่า ไลฟ์สไตล์ของน้องเบิร์ดจริงๆคือเขาเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยพี่เอก็จะให้พี่ออฟบอกออสเนี่ยค่ะแล้วก็น้องแจ็คน้องพึ่งไอ้เนี้ยที่เป็นเพื่อนกันที่เชียงใหม่คอยถามสารทุกข์สุขดิบทุกๆ
ค่ะ
ใช่
อย่าง
อยากให้พี่เอกับพี่ออสเป็นตัวแทนของน้องโมก็ได้ค่ะในฐานะน้องสาวบอกคนรักโมยังไงบ้างคะวันนี้เป็นวันแบบที่เราจะมาร่วมใจกันละ
ครับ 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 พี่เอเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรเลยแบบขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณความรักที่มีให้กับน้องโมอย่างเนี้ยค่ะพี่เอแบบว่าถ้าน้องโมอยู่ตัวตอนนี้น้องโมคงแบบว่าคงปลื้มแบบปลื้มปริ่มมากๆคงปลื้มดีใจที่ทุกคนรักน้องขนาดนี้อย่างเนี้ยค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะมันทำให้เราเห็นว่าวงการบันเทิงเราแบบว่า สามัคคีแบบสามัคคีเป็นพลังกันมากๆอย่างเนี้ยพี่เอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
พี่เอครับพี่
พี่ออสนะ
ก็เหมือน
เอเขาถามนิดนึงครับจาก2-3 วันที่มันมีเรื่องราววุ่นวายเข้ามาอย่างเงี้ยพี่เอมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ครับ พี่เอโฟกัสที่จัดงานให้น้องอย่างเดียวเลยค่ะโฟกัสที่ว่าวันนี้เราจะจัดงานยังไงพี่ๆนักข่าวมาอยู่กันยังไงอย่างเนี้ยค่ะไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นเลยค่ะ
พี่เอคะของที่ระลึกที่จัดทำมาต้นแคคตัสมีความหมายยังไงบ้างคะ
ต้นไม้
อะไรนะคะ
ต้นแคคตัสของที่ระลึกอะค่ะมีความ
ของที่ระลึกอะค่ะ
อ๋อ
หมายยังไงบ้างคะ
ทุกอย่างมีความหมายให้พี่ออสอธิบายดีกว่า
ก็คงเป็น มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นที่ระลึกให้ทุกคนได้จดจำ ของน้องโมในภาพดีๆที่เราสัมผัสกันอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นทุกอย่างทุกชิ้นที่เกิดในงานวันเนี้ยพี่เอเขา ก็จัดให้ทุกอย่างที่มันมีความหมายอยู่แล้วซึ่งทุกคนก็จะได้ไปที่ระลึกได้ประทับใจเก็บไว้นานๆเวลาที่คิดถึงน้องอะไรเงี้ย
เสร็จแล้วเนาะอ่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับ
ครับพี่เอขอบคุณ
พี่เอ
พี่
ครับ
ค่ะ พี่เอ
เอครับ
เรารบกวนยืน insert ทั้งสองท่านหน่อยนะ
ขอพี่เอต้องนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ